รอทั้งวัน
สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ
เลย
ค่ะ
ผู้ใหญ่ใช่ป่ะผู้ใหญ่
ใช่ครับ
ท่านท่าน
นะครับ
แล้วก็
ห้องน้ำก็มีทั้งข้างล่างทั้งข้างบน
แดงนะครับ
โอ้แม่อ้อมน่ารักจังเลยอ่ะ
สาวปาน
เห็นไปหาเห็ดอยู่
อันนี้มา
ดูอยู่ไปหาเห็ดแบบนี้
นะครับแม่พีก็มานะครับครบทีม
ตื่นเต้นนะคะ เราก็ได้มาเจอ เอฟ ซี นะคะ ค่ะ
ห้องน้ำชั้นล่างก็มีชั้นบนก็มีได้เลย
พี่อนง นะครับได้แจ้งไว้
ต้องลองเข้าเลย
มาถึงแล้วนะครับอาจจะมาถึงเอ่อมืดค่ำหน่อย
หิวอะนั่งกินน้ำเนี่ย
นะครับ
โอ้ย
ยังไม่กินเขาต้องรออยู่แล้ว
เชื่อไหมพี่อนุวัฒน์หนูอ่ะ
ทำอย่างเงี้ยดูเหมือนเราผิดเลยนะ
นะ
เอาจริงๆถ้าไม่กินข้าวดูเหมือน
ก็ผิดจริง
หนูพยายามที่ว่าหนูดูทุกช่องแต่หนูกดไอ้เบอร์โทรศัพท์หนูจดไม่ทันวันนั้นไปจดของคุณชัยอะทันก็เลยบนวันที่สิบหก
อ๋อ
ธันวาพอตกได้ห้าวัน
ขายได้เลย
แล้วก็หนูก็ดูไอ้แล้วหนูก็บนมาวันนี้หนูไปอีก แล้วหนูเมื่อเมื่อวานเมื่อวานก่อนไม่สำเร็จมาเมื่อวานนี้หนูจุดธูปบอกปู่เลยปู่ปริจิตรอะ
จะเลี้ยงข้าวพวกเรา
แล้วหนูก็ไปทำสำเร็จเมื่อวานก็เลยพอดีน้องมนมาโทรไปน้องมนมาบอกน้องมนมาบ้านเธอถ้าอย่างนั้นน่ะ จะส่งไปให้เขาไปแก้บน
ไม่ลำลำที่นี่ได้ไหม
คุยไปดีไหม
ลำที่นี่เหรอ
ได้ค่ะ
ก็บอกกินข้าวไปคุยไปดีไหมเดี๋ยว
ไปดีกว่าไหม
ไม่คุยให้มันย่อยก่อนได้ไหม
ไม่เป็นไรกินมาตลอด
ข้าวข้าวร้อนๆเลย
เกรงใจมากเลย
อุตส่าห์ไม่ถอด
ไม่ต้องเกรงใจ
นี่
ทุ่มเททำเต็มที่เลย
ข้าวร้อนๆเขาไม่ถอด
เพราะว่า
เหรอ
หนูดูมาหนูดูมาตลอดดูดูตั้งแต่นึกสงสารคุณชัยตอนที่ว่าปีนหางติดเอเสาไฟฟ้าน่ะ โอ้โหหนูร้องไห้ตั้งแต่วันนั้นน่ะ
ตอนย้ายองค์ปู่
หนูดูยันยันตีสองอะ
เห็นไหมภาษาพี่โลกมาแล้วตีสอง
ตีสองอ่ะ
ตีสองมาแล้วพี่โลกนะ
เราก็จะหลับ
พี่โลกเหนื่อย
ไหนแล้วพี่ไปไหนแล้ว
พี่นะติดตามอ้าวใครแก่กว่ากันเดี๋ยวถามก่อน
น้องมนยังเด็กอยู่
ก็ต้องบอกอายุที่ถึงจะรู้พี่น้อง
อันนี้หกย่างหกสิบสองแล้ว
หกสิบสองพี่น้องอายุมากกว่า
มันยังเด็กอยู่เลยแหละนะตา
ย่างหกสิบสอง
เด็กกว่าพี่รอมอยู่เนาะหน่อยนึง
เด็กกว่า
โอ้โหพี่ห้าสิบแปด
เอาข้างในหรือข้างนอก
กินข้างในหรือข้างนอก
เอานี้
เอาข้างนอกก็ได้ครับสบายหน่อยครับ
ไม่ต้องเยอะนะคะแม่
พอยังไงเนาะ
นี่นะครับก็เดินทางมาถึง
ก็เลย
พิษณุโลกแล้วก็
ติดต่อเบอร์เขาได้
นะครับ
พยายามดูทุกคนจดไม่ทัน
ค่ะ
เพราะเราก็อะไรนะ
ผมก็คิดหนักใจนะบอกถ้าจดเบอร์ผมไม่ทันผมหนักใจเลย
หนูก็ไลน์ไม่เป็นอะไรก็ไม่เป็นหรอก
เบอร์หายากขนาดนั้น
เบอร์ผม
ไม่ไม่
ไม่ค่ะ
อันนี้จะอันนี้จะไม่ค่อยทัน
จดไม่ทันเนาะ
จะไม่ค่อยทันเพราะว่าแค่รับรับกับโทร
เราแล้วนี่อาหารหนักๆ
อ๋อกับข้าว
แต่มันไม่ ของโปรด
ของ
เรียกว่ามีน้ำพริกด้วย
ของโปรดของโปรด
อร่อยมาก
อาจจะได้เหนื่อยกันหน่อยเดินทาง
โอเค
กินไปคุยไปดีกว่า
ได้ครับ
พอแล้วเนาะ
แต่ดูดูตั้งแต่แต่ละคนดูหน้าตาไม่เห็นอยากจะกินเลยเนาะ
ติดใจ
โอ้แหมเล่นอาหารย่อยไม่เอาไก่
มันเลยนี่
ไก่สิไก่
เอาน้ำพริกมาพี่พี่หนิบ
มาแล้วนี่น้ำพริก
มาแล้วจ้า พอแล้วค่ะกินแค่นี้ก็
ผมว่าเราจะลงตรงนี้ก่อน
ไปไปนั่งกินด้วยกันน่ะ
อาหารตรงนี้ดี
นั่งรอตีสองได้แต่จะกินอีกคงไม่ไหว
สี่
แบบมัน
ที่ผมไม่เตรียมไว้
เออโอ้โห
นี่นะคะ
โอ้โหเป็นไง
โอ้โหเป็นไงพี่แดงบอก
เออ
คนก็รอเราจนดึกมาเหมือนกัน
พี่นวัดก็เชิญนะผม
ทำไว้ตั้งแต่ตีไหน
ออกพักเลยเนาะ
ทำไว้ตั้งแต่เช้า
พระเจ้าร้อนๆดีกว่า
ชั่วโมง
พระเจ้าให้พี่หนู
พอกินข้าวน้อยๆกินกับเยอะ
จ้า
อ่ะคุณเปาไปไหนแล้ว
ครับ
เครียดเลยตอนเนี้ย
ไอพี่นวัด
พี่แดงกิน
อ้าวช้างไหมล่ะ
ฮะ
เอากี่เชือก
ยกไปเลยนะยกเลยนะกินให้หมดนะ
กินให้หมดนะ
กินให้หมดนะโอ้โห
หยิบไก่
ให้หมดนะ
ไม่ต้องถามพี่ว่าพี่มีปืนขู่ไหม
เดี๋ยวเรานั่งกินนั่นแหละ
บังคับมันอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้มานี่ต้องกินให้หมด
น้ำพริกโอเคเลยไม่ออฟ
นะครับเนี่ย
ผักต้มน้ำพริกนะแต่ไม่ออฟ
โอ้ทั้งหมดก็
อันนี้ข้าวเหนียวค่ะ
ข้าวเหนียวก็มีโอ้โหไป
เอาไม่
กินทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้า
เขาบอกว่าถนัดข้าวเหนียวแม่พี่ว่าอย่างนั้น
ไม่พี่ชอบข้าวเหนียวอาจารย์ให้
แม่พี่ต้องสักหน่อยแล้วล่ะไม่ออฟสักหน่อยแล้วล่ะ
ไม่พลาดอยู่แล้วค่ะจิ้มเจียวเนี่ย
พ่อพ่อผมหายไปไหนนอนอยู่
นะน้องนนท์ช้อนอยู่ตรงนู้นน่ะนี่นี่นี่
พ่อพ่อผมหายนะครับ
เออโอเคค่ะ
ข้าวร้อนๆข้าวร้อน
นี่ครับ
ร้อนเนาะ
ข้าวอบอุ่นนะครับอบอุ่นจากพี่
แต่รอยยิ้มสังเกตดูรอยยิ้ม
คึกคักนะคะจ้ะ
ข้าวร้อน
เหนื่อย
คึกคัก
ผมมาเหนื่อย
โอ้โหทำไมเม็ดข้าวสวยจัง
คนอยู่บ้านไม่เหนื่อย
เอ่อเรื่องที่ดิน
เตรียมเตรียมอาหารเพราะว่า
ข้าวหอมจัง
ไม่เหนื่อยเหรออาหารเยอะมากเลย
นะครับจะเดิน
นี่ไม่เยอะนะ
นี่เลี้ยงทั้งกองทัพ
ไม่เยอะแล้วนะเนี่ย
เลี้ยงก่อนเลย
บอกแล้วเนี่ย
รอเราตั้งแต่
ยี่สิบคนก็ไม่หมด
นั่นน่ะไม่หมดแน่ผมดู
ไม่หมดไม่หมด
คนก็ไม่หมดเนี่ย
พอแล้วค่ะ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
แล้วบอกว่าต้องหมด
ขอบคุณค่ะ
น้องเรา
เน้นด้วยนะว่าต้องหมด
อืม
อ่ะพี่แดง
ของพี่รองเขาตักให้แล้ว
ไม่เสียใจ
ของพี่รองเขาตักให้แล้ว
ทั้งหมด
อืม
อันนี้
ถ้ากินหมดไม่เสียใจนะ
นะครับ
หอมหอม
ก็
พอแล้วค่ะข้าว พอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวกินหมดจะหาเสียใจว่าทำไมกินจะติดจัง
แล้วของชอบกินได้เลย
นี่ครับ
ท่านแสนกินข้าวนะคะ
ก็เดินนะครับ
จานอยู่นู่นน่ะเอ้ยช้อนอยู่นู่นน่ะ
โอ้เด็กกรุงเทพชอบ
ข้าว
เด็กบ้านนอกชอบผักเนาะไม่เอาเนาะเราเนาะ
ต้มอีก
ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่อนง
อิสระเลยนะเสียยอมเสียสละให้ด้วย
อันนี้ต้มอันนี้ต้ม
ต้ม
เราก็ทานอาหารร่วมกันนะครับ
ต้มต้มหมู
ต้มหมู
ค่ะค่ะ
ต้มโค้งหมู
แล้ว
โอ้โหเยอะเนี่ย
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วค่ะ
เยอะมาก
ไม่ไม่
ห่อกลับ
พอแล้วพี่น้องพอแล้วพอแล้วพี่น้อง
เดี๋ยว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 
พอแล้วพี่น้องไม่ถุงไหมพี่น้องไม่ถุงไหม
มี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 จัดให้เดี๋ยวจัดให้
ยกหม้อเลยได้ไหมพี่น้อง
โอ้
ยกหม้อยังได้เลย
โห
อุ้ยปลาเหรอคะเนี่ย
ปลาร้าหล่นเขาอร่อย
น่ากินมากเลยเนี่ย
เดี๋ยวมีให้นะครับ
จ้ะหอม
นี่ทำขนาดนี้จะไปทำบุญที่วัดเลยยังไงมันเยอะขนาดนี้นะ
มาไกลอ่ะ
เลี้ยงเลี้ยงเป็นกองทัพเลยนะเนาะ
เต็มเปี้ยเลย
มาพี่ค่ะ
เราเห็นเราเข้าใจนะเรื่องนี้เนาะ
เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
เลือดเลือดสุพรรณเลือดสุพรรณ
สวัสดีครับ
เต็มที่เนาะ
เต็มที่ไม่ต้องกลัว
ใช่ไหมโอ้โหนี่เนาะโอ้โหดูกันก้มหน้าก้มตากินอย่างจริงจังกันเลยมาก
พี่แดงพี่แดงพี่แดง
แจ่วจังหน่อยแม่แซ่บบ่เบา
บ้านบ้านเราอร่อยมาก
บ้าน
ร้านเลย
เหรอ
โอ้โห
นี่พูดพูดเต็มใจจริงๆเลยเนาะ
ดูตั้งแต่วันแรก
อร่อยมากนะแม่แม่แม่
โอ้
แล้วหนูดูกันตั้งแต่วันแรก
แดงไม่ทานแม่เยอะนี่
อยู่รอบนอกรอบในหนู
ค่ะก็มากินข้าวด้วยกันนะคะ ขอบคุณนะคะพี่อนงนะคะค่ะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ค่ะคลิปหน้า
สงสารเลยนะเนี่ย